ขึ้นรูปให้ดูชัดๆว่ามันคือรูปเนี่ยใจเย็นครับเสียเนี่ยใจเย็นเสียเก็บตังก่อนนะครับน้องวินไปเม้นปุ๊บสิบเก้านาทีนะพี่ไบร์ทลงไปสองชั่วโมงน้องวินไปเม้น <coughs> แล้วก็พี่ไบร์ทก็เลยคือตอนนี้คือเราจิ้นกันแล้วจิ้นกันแล้วคือแบบแฟนคลับอะจิ้นกันมากๆเลยคือแบบ เออนะน้องวินมาเม้นใจใจเย็นเสียเก็บตังก่อน อ่า แล้วก็ มันจะมี อ่าครูกรีน ครูกรีนอ่ะแกก็มาเม้นว่า ไหนอ่ะ เออก็แฮชแท็กน้องวินไปว่างั้นก็ถามคนนี้เลย เออแล้วน้องไบร์ทก็มาเม้นว่า อ่าของเสียใส่ซองหนักๆนะครับ อืม แล้วเพื่อนในแบบ เพื่อนน้องไบร์ทน้องวินอ่ะมาเม้นกันเยอะมากเดี๋ยวมุกจะขึ้นให้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพร้อมไปงานพร้อมไปงานมากเลยครับชนชนกันมาเลยครับคือน้องไบร์ทแบบ ดีดอะพูดได้ง่ายดีดอะ เออเพื่อนเพื่อนมา อ๋อเพื่อนเพื่อนมา <laughs> นึกไปบอกอ่าเหมือนเขาคนนี้รีบละรีบเหรอหมายถึงงานวันเกิดครับเงียอยากจัดบ้างโอ้ดีโอไบโอไบ ชุดเจ้าสาวพร้อมแล้วนะคะเมื่อไหร่จะเป็นเจ้าบ่าวให้เราอ่ะโอไบโอไบ แล้วน้องไบก็มาอ่ามาเขียนว่า ญาติผู้ใหญ่เชิญด้านนู้นนะครับ ไอ้นี่แหละพ่อนักล่มเรือเออจบลมเรือตัวเองญาติผู้ใหญ่เชิญด้านนู้นนะครับโอไบครับ <laughs> แล้วก็มีคนมาเมนว่าตัดชุดรอเลย ขอไม่ผิดทีมนะครับขอไม่ผิดทีมนะครับ งั้นก็ถามคนนี้เลยนี่แหละครูกรีนเออ ให้น้องไบร์ทขอคบเก๊งขอคบเก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวเลยครับเออ นี่แหละ แล้วก็เป็นเหตุผลที่แบบ เป็นแฮชแท็กในทวิตเตอร์เพราะว่า อ่า น้องไบร์ทนี่แหละพี่ไบร์ทนี่แหละมาล่มเรือก็คือพอน้องวินคอมเมนต์ไปว่าใจเย็นเสียเก็บตังก่อนนะครับ น้องไบร์ทก็มาอ่าคอมเมนต์กับน้องวินว่าเดี๋ยวตัดสูททีมเพื่อนเจ้าบ่าวให้ ขอแพงกว่าค่าสูทพอ ในความหมายของน้องไบร์ทน่าจะหมายความว่า เดี๋ยวจะตัด ตัดสูททีมเพื่อนเจ้าบ่าวให้น้องวิน แล้วก็ขอน้องวินอะใส่ซองแพงกว่าค่าสูทก็พอถ้าความหมายความความเป็นจริงอะนะความความหมายที่เป็นจริงอะนะ น่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วคือแฟนคลับก็ยังไม่หยุดจิ้น ก็ยังจะไปตีความแบบประมาณว่า อ่าโอเค ตัดชุด เดี๋ยวน้องไบร์ทอ่ะตัดจะตัดตัดจะตัดชุดนะติดติดติดลินพัน เดี๋ยวน้องไบร์ทจะตัดชุดทีมเพื่อนเจ้าบ่าว แล้วให้น้องวินอ่ะตัดชุดทีมเพื่อนเจ้าสาว แล้วก็อ่า ขอคือหมายถึงว่าขอแพงกว่าค่าสูตรหมายถึงว่าสินสอด เออ ซึ่งมันไม่ได้นะ <laughs> มันต้องดูความเป็นจริงนะ เออ เอามาต่อที่ มาต่อที่ อ่ามาต่อที่แฮชแท็กนี้ก็คือแฮชแท็กที่ อ่าเนี่ยจะเข้าประเด็นว่าทำไมถึงมีแฮชแท็กว่าน้องวินโสดจีบได้ขึ้นแฮชแท็กเนี่ย เมื่อคืนน้องวินทักมาบอกโสดแล้วครับ จีบได้ อ่า บาไม่มีสิทธิ์หวง บาหมายถึงพี่ชาย อ่าเพราะเป็นได้แค่เพื่อนเจ้าบ่าว แล้วก็แบบภาพแบบคนที่มาสมัครเป็นแฟนน้องวินเยอะมาก คาเทียผู้มาก่อผู้มาก่อนการ ซื้อ ซื้ออะไรนี้แล้วทำไมไม่เอา เดี๋ยวเปิดเสียงให้ เอาแล้วทำไมไม่มีเสียงอ่ะ หุบปาก อ้าว อย่างง้อให้เห็นไปคิวเท่านั้น ไปต่อคิวเท่านั้น เออ คือชาวเน็ตไง บอกว่าน้องไบร์ทอะอย่ามาง้อให้พวกเราเห็นนะ ไปต่อคิวเลย ไปโสดตอนไหนวะ <laughs> น้องวิน คือเมดาวินไม่รู้เรื่องไรเลย เมดาวินกำลังตีกอล์ฟอยู่เมื่อวาน เออ ไปโสดตอนไหนวะ แฮชแท็กโสดแล้วฮอตบ้าบอ เออ แฟนเก่าน้องวินส่งว่ะ เออ น้องไบร์ทมาส่งแฮชแท็กน้องวินโสดจีบได้ คือมันต้องบันทึกแหละ มันบันทึกไม่ได้ไง เลยเป็นแฮชแท็กที่ที่เพื่อนๆเห็นกันแหละว่ามุกถามว่า น้องเพื่อนๆคิดยังไงกับโสดจีบได้ อืม
ก็ขอให้อยู่เป็นผัวแม่วินตลอดไปนะครับ
ไอ้เหี้ย
ก็ขอให้อยู่เป็นผัวแม่วินตลอด
เอ้ามันค้าง อ่า เล่นแท็กน้องวินจีบได้ ไปให้ทักท้าทายอำนาจไบร์ทกลัวใจกลัวไบร์ทลงรูปคู่วินขอแต่งงานกลางไอจีแล้วจะตายกันหมด ไม่ไหวหรอก อย่าทำนะไบร์ทอย่าทำนะพี่ไบร์ท ที่มาของแท็กคือเราแค่ปั่นคือ แอดปั่นอยากสนองความต้องการของเขาอยากให้เขา อยากให้คนที่ไม่ชอบด้อมเราเขา happy ว่าคู่เราคู่ ship เราเลิกกันแต่ลึกๆในใจฉันก็อยากจีบได้น้องวินเป็นแฟนจริงๆนั่นแหละ <laughs> รบกวนแจมเปลี่ยนชื่อซีรีส์เป็นเพราะเราเลิกกัน คือแฟนคลับนะ คือแฟนคลับอะไรน้องวินไม่ใช่รู้เรื่องนี่ทุกคนน้องวินไม่รู้เรื่องเลยค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าแฟนคลับนี่แหละ คือวินบอกกูไปโสดตอนไหน ตอนอดีตแฟนเก่าวินเห็นแท็กนี้อืม อดได้ iPad Pro เลยป้าแล้วกับลุงแล้วเออ เบลลี่หรือเปล่าเนี่ยเบลลี่หรือกาเทีย โอ้ยตายตายตาย คิวที่สองต่อจากพี่ไบร์ท คนสมัครเป็นแฟน มุจนติดเทรนไทยที่หนึ่งธรรมดา หล่อน่ารักอะไรกันครับเนี่ยเป็นที่นิยมในไทยแฮชแท็กน้องวินโสดจีบได้เนี่ยค่ะคือเหตุผลของคำว่าแฮชแท็กน้องวินโสดจีบได้คือเนื่องจากมาจากพี่ไบร์ทล่มเรือเมื่อคืนเออเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายคือน้องวินอ่ะ คือประมาณว่าก็ก็เขาก็เขาเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทกันนะนะถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่าวแต่งงานเนี่ยเขาก็ต้องให้น้องวินเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ถูกแล้วแต่ว่าแฟนคลับอ่ะนะก็ คือมัน คือมันจิ้นอ่ะนะเออก็เลยก็เลยมาพูดว่าเออน้องวินอ่ะโสดจีบได้เอา ก็ก็เท่านี้ค่ะทุกคนเท่านี้เท่านี้จริงๆเดี๋ยวมุกจะมีภาคต่อตอน ตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวมุกจะมาอัดเพราะมุกอ่านี่เพราะว่ามุกอาจจะไม่กลับบ้านเดี๋ยวมุกจะมาอัดให้ให้เพื่อนๆฟังว่ามันมันเกิดอะไรต่อจากนี้นะคะเสี่ยงเงียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวคลิปนี้มุกจะปล่อยประมาณสิบโมงนะคะมุกมุกจัดการคลิปเสร็จ ก็ก็เนี่ยแฮชแท็ก ที่เพื่อนๆถามว่าเป็นอะไรน้องวินโสดถึง แฮชแท็กเนี่ยมาจากนี้